อันนี้พิเศษมากๆก็คือตัวบันไดข้างนั่นเองนะครับบันไดข้างตัวนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับเป็นบันไดข้างตัวรุ่นตรงรุ่นเลยแต่ว่าเป็นบันไดข้างที่ติดเพื่อความสวยงามนะครับเห็นเด่นสง่าตรงนี้เลยมีพร้อมกับไฟ daylight ตรงนี้ด้วยคือตัวสเกิร์ตนั่นเองนะครับเป็นงานของตัว Sport Rider M ขาดไม่ได้เลยก็คือตัวชิ้นสเกิร์ต part ชิ้นหลังนั่นเองนะครับเป็นงานตัว Sport Rider M เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์โลโก้ Rider ที่เป็นไฟทับทิมอยู่ตรงนี้ด้วยก็คันนี้มีการติดตั้งในเรื่องของตัวประตูท้ายไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับก็พอติดตั้งไปแล้วก็ทำให้การใช้งานของคุณลูกค้าเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหน้าจอตัวนี้ถูกยกออกเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัวหน้าจอ Android ขนาดใหญ่เลยนะครับตรงนี้สวยๆเท่ๆเลยก็คือตัวจอเพดานนะครับขนาดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นสิบสองนิ้วนะครับขนาดใหญ่ใหญ่กว่าตัวด้านหน้าอีก สวัสดีครับอยู่กับผมกล้ามิตซูสเตชันนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็มีรถยนต์สวยๆหนึ่งคันนะครับจะมารีวิวจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับคันนี้นะครับบอกก่อนได้เลยว่าเป็นคันที่เราจัดหนักจัดเต็มให้กับลูกค้าที่มาจองรถมาออกรถกับเรานะครับเดี๋ยวจะพาไปดูกันครับว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นไหนนะครับสเปคเป็นยังไงนะครับรวมไปถึงในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งที่ได้จัดหนักจัดเต็มเข้าไปนะครับว่าเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีรายการไหนบ้างแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแต่ถ้าหากใครยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ มิตซูสเตชันนะครับก็รบกวนเข้าไปกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตลงในช่อง มิตซูสเตชันอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับถ้าพร้อมกันแล้วไปติดตามรับชมกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวจะพามาชมกันครับว่าคันนี้เป็นรุ่นไหนนะครับมีสเปครายละเอียดเป็นยังไงนะครับคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่เราตกแต่งจัดหนักจัดเต็มนะครับเช่นเคย คันนี้เป็นรุ่น Xpander Cross นะครับราคาของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทแต่ถ้าหากว่าเป็นสีขาวเป็นสีขาวมุกนะราคาจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของตัวรถเนี่ยเดี๋ยวเราจะไล่กันไปเรื่อยๆนะครับทีละ step แล้วก็ จะไล่ในเรื่องของตัวอุปกรณ์ตกแต่งชุดแต่งต่างๆที่มีเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะครับอย่างคันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเพิ่มเติมไปรายการแรกเลยคือตัวฟอนต์หนังสือนะครับเป็นเอกลักษณ์ของการแต่งของเราอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเราก็ติดตั้งตัวฟอนต์หนังสือนะครับคำว่า Xpander Cross นะครับตรงรุ่นเลยเพื่อให้บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวรุ่นรถได้เป็นอย่างดีนะครับในเรื่องของกระจังหน้านะครับคันนี้ไม่ได้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแต่ว่าสวยมาอยู่แล้วจากโรงงานนะครับเป็นสีดำนะครับเป็นดำเงานะฮะต้องบอกงี้ครับว่ารุ่นใหม่ในเรื่องของตัว Xpander Cross เนี่ยรุ่นใหม่เขาจะเป็นตัวกระจังหน้าสีดำล้วนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นก่อนนะครับโมเดล สองพันยี่สิบ เนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟเป็นแบบเทาเมทัลลิกธรรมดานะครับอันนี้เขาเปลี่ยนเป็นสีดำนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวด้านล่างนะครับที่มีการตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเห็นเด่นสง่าตรงนี้เลยมีพร้อมกับไฟ daylight ตรงนี้ด้วยคือตัวสเกิร์ตนั่นเองนะครับเป็นงานของตัว Sport Rider M นะครับ ในเรื่องของชุดแต่งต่างๆเนี่ยเรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับสามารถบอกทางเราได้ว่าชอบแบบไหนเราจะมีตัวอย่างส่งให้ลูกค้าเลือกอยู่แล้วนะครับแต่นี้เป็นงาน รู้สึกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นตัวเวอร์ชันสองนะครับตัว วี สอง ก็ติดตั้งเข้าไปทำให้ตัวรถดูมีมิตินะครับดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับด้านข้างคันนี้นะครับ ถ้าบอกว่าเป็น Xpander Cross นะครับสิ่งที่เขาจะมีเพิ่มเติมมาจากโรงงานอยู่แล้วก็คือตัวคิ้วล้อตรงนี้นะครับเป็นตัวกาบคิ้วล้อตรงนี้นะครับก็ขนาดกำลังสวยนะครับทำให้ตัวรถดูมีมิตินะครับแล้วก็ดูเป็น crossover สมกับตัวชื่อรุ่นรถนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็สิ่งที่เราเพิ่มเติมเข้าไปนะครับอันนี้พิเศษมากๆก็คือตัวบันไดข้างนั่นเองนะครับบันไดข้างตัวนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับเป็นบันไดข้างตัวรุ่นตรงรุ่นเลยแต่ว่าเป็นบันไดข้างที่ติดเพื่อความสวยงามนะครับดังนั้นจะเหยียบไม่ได้ถ้าเด็กๆเล็กๆน้ำหนักไม่เยอะอาจจะเหยียบได้นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยตัวใหญ่ๆถ้าไปเหยียบอาจจะเสียหายได้นะครับอันนี้ติดเพื่อความสวยงามเฉยๆแต่ว่า ตัวรถเนี่ยเขาไม่ได้มีความสูงมากมายนะครับก็สามารถก้าวเข้ารถได้อย่างสะดวกนั่นเองนะครับแต่อันนี้ติดเพื่อความสวยงามนะแล้วก็มือเปิดประตูนะครับเป็นสีโครเมียมแบบนี้มาจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับตัว Keyless Sensor นะครับตัวกุญแจ เค โอ เอส นั่นเองแล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มไปจะมีตัวเบ้ารองมือเปิดที่เป็นสีดำออกด้านๆนะครับเพื่อป้องกันรอยนะครับแล้วก็ทำให้ตัวรถดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอบคิ้วกระจกนะครับจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เพื่อให้ตัวรถดูมีความเขาเรียกว่าหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับด้านบนก็มีตามีการติดตั้งตัว weather guard ไปให้นะครับแล้วก็จากโรงงานจะมีเรื่องของตัวราวหลังคาแบบนี้มาอยู่แล้วนะครับซึ่งแข็งแรงมากสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบแนวแคมปิ้งนะครับก็สามารถวางถาดวาง rack ด้านบนเพิ่มเติมขึ้นไปเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระในการวางสิ่งของต่างๆได้นะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะแล้วก็ตัวฟิล์มเช่นเคยนะครับคันนี้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเป็นของ Ultimate Super Nano Ceramic ที่รับประกันให้ถึง สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ อ่าก็อันนี้เป็นภายนอกด้านข้างนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนิดนึงนะครับ ด้านหลังคันนี้นะครับอ่านอกจากจะมีสเกิร์ตด้านหน้ามีบันไดข้างแล้วนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือตัวชิ้นสเกิร์ต part ชิ้นหลังนั่นเองนะครับเป็นงานตัว Sport Rider M เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีตัวสัญลักษณ์โลโก้ Rider ที่เป็นไฟทับทิมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นท่อแบบรูปทรงใบไม้นะครับเป็นท่อคู่นะครับสองฝั่งเลยอันนี้ถือว่า ติดเข้าไปแล้วเนี่ยตัวรถดูเท่มากยิ่งขึ้นเลยนะครับแล้วก็ อันนี้นะครับจะมีการติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวเซ็นเซอร์แต่เซ็นเซอร์เนี่ยผมจะพยายามย้ำบอกลูกค้าหลายๆเคสนะครับว่าเซ็นเซอร์มันไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับแต่นี้คือติดตั้งเพิ่มเป็นซัพพลายเออร์ด้านนอกดังนั้นต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า เรื่องของความเสถียรอาจจะไม่สู้เท่ากับตัวเซ็นเซอร์ที่มาจากโรงงานแต่รุ่นนี้เขาไม่มีเซ็นเซอร์มาจากโรงงานดังนั้นถ้าลูกค้าต้องการก็เลยจำเป็นต้องติดของซัพพลายเออร์ด้านนอกนะครับโอเคอันนี้เป็นโลโก้ Xpander Cross ตรงรุ่นแล้วก็คันนี้มีการติดตั้งในเรื่องของตัวประตูท้ายไฟฟ้าเข้าไปด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับก็พอติดตั้งไปแล้วก็ทำให้การใช้งานของคุณลูกค้าเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ อ่าก็จะทำการเปลี่ยนตัวโช้คตัวนี้นะครับสองฝั่งเลยส่วนในเรื่องของตัวโช้คไฮดรอลิกตัวเดิมนะครับจะถูกคืนไปให้นะครับเผื่อเป็น part เป็นอ่าอะไหล่ที่เอาไว้ spare ได้นะครับอนาคต แล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของตัวอะไหล่ของเก่านะครับคือตัวหน้าจอนะครับจอเดิมเพราะคันนี้เรามีเปลี่ยนจอเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับแล้วอันนี้เป็นตัวกรอบหน้ากากนั่นเองแล้วก็ชุดสายไฟต่างๆนะครับเราเปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะ ด้านหลังก็มีที่เก็บของอันนี้ผมชอบมากกระจุกกระจิกนะครับสามารถที่จะใส่รองเท้านะครับหรือใส่ของอเนกประสงค์ของลูกค้าได้หมดเลยนะครับ นะครับแล้วก็เบาะแถวสามเนี่ยถ้าไม่ได้วางถ้าไม่ได้เราอ่าเขาเรียกอะไรถ้าเราไม่ได้ใช้งานเราสามารถพับเพื่อวางสัมภาระนะครับได้เพิ่มขึ้นนะแบบนี้เองนะครับ โอเค นะครับเวลาปิดก็ง่ายๆครับ ตัวนี้ก็จะมี kick sensor ด้วยนะครับก็สามารถใช้เท้าเตะปิดเปิดได้นะครับเพื่อความสะดวกสบายแต่ว่าผมไม่ได้ถือกุญแจอยู่นะฮะถ้าเราจะเตะปิดเปิดกุญแจต้องอยู่ในระยะของประตูนะครับที่สามารถเปิดปิดได้นะครับเดี๋ยวพาไปดูกันต่อภายในเรามาดูกันต่อที่ภายในนะครับภายในคันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงแผงประตูก่อนนะครับแผงประตูนะครับจะถูกหุ้มด้วยหนังนะครับเป็นหนังออกสีน้ำเงินเข้มๆนะครับเหมือนสีกรมท่าเดินด้วยตะเข็บด้ายที่เป็นสีออกเทาๆนะครับเพื่อให้หรูหรามากยิ่งขึ้นในส่วนของตัวสวิตช์ระบบควบคุมไฟฟ้าต่างๆสวิตช์ปิดเปิดปิดเปิดกระจกเนี่ย ก็มีมาให้ครบถ้วนนะครับออโต้ฝั่งคนขับแล้วมีสังเกตเห็นไหมครับว่ามีลวดลายเหมือนเป็นลาย คาร์บอนไฟเบอร์นะครับหรือลาย Kevlar นะฮะก็ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับตัวรถพอมองมาด้านในนะครับจะเห็นว่ามีตัว Start Stop Engine นะครับเป็นตัว Keyless Sensor ก็สามารถเข้ามาในรถแล้วก็สามารถกดปุ่ม Start ได้เลยไม่ต้องหยิบกุญแจออกมานะครับแล้วก็มาดูที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับขึ้นลงแล้วก็เข้าออกนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับสรีระของผู้ขับขี่นะครับในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยฝั่งซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของ multifunction ที่เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าจะเป็นปุ่มรับสายหรือวางสายก็ได้นะครับเวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธหรือตัวตัว Apple CarPlay Android Auto นะครับส่วน multifunction ปุ่มฝั่งขวานะครับจะเป็นในเรื่องของตัวระบบล็อกความเร็วคงที่นะครับที่ตัวนี้ยังไม่ใช่ Adaptive นะครับเป็นตัว Cruise Control ปกติธรรมดานะฮะไล่กันมาที่ตัวหน้าจอครับหน้าจอตัวนี้ถูกยกออกเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นตัวหน้าจอ Android ขนาดใหญ่เลยนะครับขนาดเก้านิ้วกว่าๆนะครับขนาดใหญ่มากก็รองรับทุกฟังก์ชันการใช้งานที่ในสมาร์ทโฟนหรือในโทรศัพท์เราทำได้ดู YouTube เล่น ไลน์ Facebook ทุกอย่างได้หมดเลยโทรศัพท์เราทำอะไรได้สมาร์ทโฟนทำอะไรได้หน้าจอตัวนี้ทำได้เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องแชร์ในเรื่องของตัว Hotspot หรือสัญญาณ Wi-Fi ให้ตัวเครื่องเขาสามารถทำงานได้นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับเป็นระบบแอร์ที่เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับยังไม่ใช่อัตโนมัตินะครับเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับแล้วก็ยังไม่แยกซ้ายขวาเราสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับฝั่งนี้จะเป็นเรื่องของระดับลมนะครับที่ผมจับอยู่ส่วนฝั่งขวาจะเป็นเรื่องของอุณหภูมินะครับก็แล้วแต่ใครจะตั้งแบบไหนก็ตามใจได้เลยนะครับแล้วก็มีโหมดในเรื่องของ ทิศทางลมแอร์นะครับแล้วก็มีที่ชอบมากคือตัวปุ่ม Max Cool เวลาเราจอดรถตากแดดเราเข้ามาในรถนะครับเรากดปุ่ม Max Cool ก็ตัวรถเนี่ยจะ ตัวแอร์จะทำความเย็นได้เร็วขึ้นนะครับเพราะตัวนี้มีคอมเพรสเซอร์แอร์สองตัวนะครับด้านหน้าตัวหนึ่งแล้วก็ด้านหลังอีกตัวหนึ่งนะครับดังนั้นเวลารถจอดนิ่งๆเนี่ยสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่เนี่ยน้ำแอร์จะหยดสองจุดอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับโอเคด้านล่างนะครับจะมีในเรื่องของตัวซ็อกเก็ต ยู เอส บี Type A ให้สองจุดนะครับด้านบนจะเป็นการชาร์จปกติส่วนซ็อกเก็ตด้านล่างจะเป็นในเรื่องของการแชร์ข้อมูล กับตัวรถได้นะครับตัวเกียร์นะครับอ่าเป็นเกียร์ ซี วี ที แบบนี้นะครับ พี อาร์ เอ็น ดี เป็นเกียร์แบบ type ตรงๆแบบนี้เลยแล้วก็มีตัวปุ่มสวิตช์เบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ออโต้โฮนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น นะครับภายในก็ประมาณนี้เบาะหนังนะครับสวยงามมากเดี๋ยวไปดูจอด้านหลังต่อนิดนึงครับอ่าพอเข้ามาห้องโดยสารแถวที่สองนะครับเราจะเห็นนะครับเด่นสง่าตรงนี้สวยๆเท่ๆเลยก็คือตัวจอเพดานนะครับขนาดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกจะเป็นสิบสองนิ้วนะครับขนาดใหญ่ๆกว่าตัวด้านหน้าอีกก็จะทำหน้าที่ Mirror Link กับตัวหน้าจอด้านหน้านะครับเป็นตัวสะท้อนเวลาเราเปิดด้านหน้านะครับเล่น YouTube เล่นหนังเล่นอะไรต่างๆก็สาสามารถที่จะแสดงผลผ่านหน้าจอตรงนี้ได้นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าใครมีลูกมีหลานนะครับนั่งข้างหลังเนี่ย รับรองได้เลยว่าเพลิดเพลินตลอดระยะการเดินทางแน่นอนนะครับโอเคประมาณนี้นะครับภายใน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรับชม Xpander Cross สวยๆ หล่อๆ เท่ๆ คันนี้ ถ้าถูกใจนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับเราได้ ไม่ว่าจะเป็น Xpander Cross แบบนี้หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆของ Mitsubishi นะครับทุกรุ่นเลยสามารถ ทักเข้ามานะครับสอบถามเรื่องรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับการเตรียมเอกสารต่างๆ หรือจะสอบถามเรื่องของสเปคตัวรถหรือชุดแต่งต่างๆ ก็ยินดีบริการทุกท่านด้วยความจริงใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับศูนย์ แปด หก สาม ห้า ห้า เก้า ศูนย์ สี่ สอง หรือว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code Line ตรงนี้ก็ได้นะครับสามารถทักเข้ามาหาได้เหมือนกัน ก็ถ้าท่านใดนะครับที่สนใจออกรถเร็วๆนี้นะครับช่วงปลายปีนะครับมีโปรโมชั่นพร้อมเสิร์ฟให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะและถ้าหากใครยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมไว้นะครับก็ฝากเข้าไปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตลงในช่อง มิตซู สเตชั่น อยู่เรื่อยๆด้วยนะครับส่วนวันนี้นะครับก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปหน้านะครับผมจะมีอะไรมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกก็อย่าลืมฝากรอติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้า มิตซู สเตชั่น สวัสดีครับ